เจ๊คะ หนูขอเบิกเงินไปประกันตัวแม่หน่อยได้ไหมคะ
ชมพู่เหนื่อยมากพอแล้วนะ หยุดเถอะ
แต่ยังไงแม่ก็คือแม่หนูนะคะเจ๊
เจ๊รู้ แต่ก็ต้องให้เขาได้รับผลของการกระทำที่เขาทำ
หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะเจ๊
อืม เงินเดือนของเธอเดือนนี้ เงินเนี้ย เธอซื้อนมให้ลูกแล้วก็ใช้จ่ายของจำเป็นได้ทั้งเดือน เธอจะเอาไปประกันตัวแม่เธออะก็แล้วแต่นะ แต่เจ๊จะไม่ให้เบิกล่วงหน้าแล้ว
เนียวชมพู่ล่ะ
เออ คือว่าชมพู่ลาออกไปแล้วอ่ะ
ฮะชมพู่ไปอยู่ไหนอ่ะ
เราก็ไม่รู้อ่ะ ชมพู่ไม่ได้บอกเรา
ชมพู่ทิ้งเราไปทำไม
ขอบใจเด้อคุณนายที่ไปประกันตัวข่อยออกมา
ไม่เป็นไรหรอก แต่ฉันก็ไม่ได้ช่วยเธอฟรีๆนะเยพร
คุณนายเสียเงินนำข่อยบ่ข่อยบ่มีเงินในตอนนี้
ฉันไม่ได้จะเอาเงิน แต่เธอต้องปรับปรุงตัวใหม่ แล้วก็เลิกเล่นไพ่ เธอไม่สงสารชมพู่มันบ้างเหรอ มันทำงานเพื่อเธอเพื่อลูก แล้วเธอล่ะทำอะไร แก่แล้วนะ ถ้าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ฉันจะให้เธอไปเป็นหัวหน้าแม่บ้านที่บริษัทฉัน ส่วนนาดานะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ชมพู่
แม่ แม่เจ้าก็ได้ออกมา
ชมพู่เป็นยังไงสบายดีบ้าง
ออกมาได้จังไหนแม่
คุณนายไปประกันตัวแม่ออกมา
ชมพู่
มีเทียนพาแม่มา
แม่
ลูกฮักไผแล้วมีความสุขแม่ก็ยินดีนำไอ้มาหาไปกินข้าวแล้วไปไปกินข้าวน้ำอ้ายไปมื้อแลงจึงมาหาแม่เด้อแม่ถ่ายอยู่บ้านเด้อ
เราจะดูแลลูกกับชมพู่เองนะ นิวอ่ะ
ค่าอะไร
ที่แม่ยายเอาไปเดี๋ยวคืนให้เอง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรตัวเองเดี๋ยวเรารับผิดชอบเอง
ไม่ต้องคิดมากเนี่ยชมพู่ก็เหมือนแม่เราแหละชมพู่เศร้าให้พี่มีความสุขได้ไงอ่ะนิว
ทำไมเราถึงไม่เจอผู้ชายดีๆแบบนี้บ้างนะ
วันหลังไม่ต้องมาส่งหรอก เดี๋ยวให้แม่มาส่งก็ได้
ไม่เป็นไร
ชมพู่ไม่ให้ง่ายกับบ่บอกเงินกับบ่ทิ้งไว้ให้กู
เอากับมึงว่าแม่เพิ่งออกกับเจไปสามพันนันเด
มันเบิดแล้วเงินสามพันมึงสิให้กูใช้จักมือเดี๋ยวนี้
บ่มีละแม่ ตอนแรกสิได้ซื้อนมให้นาดาอีก
มึงบ่มีก่อนนะผู้ว่ามึงมารวยอยู่บ่แม่นบ่เงินแค่นี้น่ะคนหน้าแข้งมันบ่ล่วงดอก
นี่ครับแม่
ขอบใจหลายๆเด้อบักหลาอุ้ยลูกเคยแม่ดีคักทั้งรอทั้งรวยแม่ไปต่อทุนกันเด้อ
ตัวเองคราวหน้าไม่ต้องให้เงินแม่เราแล้วนะ มีเท่าไหร่แกก็เอาไปเล่นไพ่หมด
ไม่เป็นไรหรอกความสุขของแก
ไม่ได้ ถ้าต่อไปเธอให้เงินแม่อีกเราจะไม่คุยกับเธอแล้วนะ กลับได้แล้วเดี๋ยวเราไปทำงานก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะ
ตัวเองมารอนานยังป้ากลับกันเถอะ
เหนื่อยไหม
ไม่
ชมพู่เงินบ่แล้วนี่เอามาดูมันเสียไปแล้วนี่
แม่เพิ่งไปมือเศร้านี่
ลูกเคยเอาเงินมาให้แม่ดูเร็วๆบักลาเอาเงินมาให้แม่นะ
ผมไม่มีเงินติดตัวเลยครับแม่
บ่เชื่อดอกอย่ามาบอกเป็นคนรวยสิบ่มีเงินได้จังไหน
ไม่มีเงินจริงๆครับแม่ให้แม่ไปหมดแล้วมื้อเช้าเนี้ย
ไปสั่นชมพู่มึงกลับบ้านกับกูบ่มีเงินบ่ต้องมาไกลลูกสาวข่อยไปเมื่อเฮือนบ่ต้องมาคบคนบ่มีเงินนี่บ่มาคนทุกข์คนยากเอาหลานข่อยขึ้นไปส่งอยู่เฮือนพร้อมเด้อแล้วบ่ต้องลักมาหาลูกสาวข่อยอีกบ่ต้องมาหาคันบ่มีเงินบ่ต้องมาคุยนำ
แม่ ไปเฮ็ดงานกันนะแม่
เบิกเงินนี่เด้อตอนแรกเนี่ยนมลูกมึงเบิดเด้
เออเออบางวันดีๆนะเด้อไม่แหงดื้ออยู่เดี๋ยวนี้
ก็เบิ่งมันตลอดละกูบ่เบิ่งไผสิเบิ่งให้กูดีเด้อค่าเลี้ยงนั่นบ่แม่นให้กูเลี้ยงฟรีๆเมื่อก่อนยังปล่อยมันนอนอยู่ผู้เดียวมันยังตื่นสิให้หาคนอีกละ
ฮะ ฮะ คุณคะ
ครับ
กระเป๋าตังค์หล่นค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เก็บกระเป๋าให้
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
ทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เจ๊คะหนูกลับก่อนนะคะ แต่เออหนูขอเบิกตังค์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เอาเท่าไหร่ล่ะ
สองพันค่ะ จะไปซื้อนมให้ลูก
เลี้ยงลูกคนเดียวมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้า อันนี้ค่าเลี้ยงหลาน อันนี้เสียไปไว้ไปซื้อนม
เบิดเดือนในพันเดียวนี่
เออก็จังเอาอีกยังว่ามี อันนี้เสียไปซื้อนม
โอ้ยไปเมื่อเมื่อ
เจ๊ครับฝากเงินให้น้องชมพู่หน่อยครับ
เออ เงินอะไรคะ
เอาไว้ให้ชมพู่เลยครับ
เจ๊สวัสดีค่ะ
เออชมพู่เมื่อวานมีผู้ชายมาฝากเงินไว้ให้นะสองพันพ่อน้องนาดาหรือเปล่า
ฮะ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเจ๊ ตั้งแต่เลิกกันไม่เคยติดต่อกันเลยค่ะ
แล้วผู้ชายคนไหนมาฝากเงินให้เธอตั้งสองพันเลยนะ
หน้าตาเป็นยังไงหรอคะเจ๊
ก็หล่อๆสูงๆผิวเข้มๆอ่ะ
ไม่รู้จักหรอกค่ะ
หรอหรือว่าเขาแอบชอบเธอหรือเปล่าช่างมันเถอะเอาไปเอาไปจะได้มีเงินซื้อนม
ฝากน้ำให้น้องชมพู่หน่อยครับ
อ๋อชมพู่นี่ไงผู้ชายคนเนี้ย
ไหนคะเจ๊ เอ้าคุณ
เออสวัสดีครับ
อย่าบอกนะ คุณเองเหรอที่ฝากเงินให้ฉัน
อืมครับ
เอาเงินมาให้ฉันทำไมเราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย
ผมจะขอบคุณน้องชมพู่ที่เก็บกระเป๋าตังค์ให้
ไม่เอาฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร เอาเงินคุณคืนไปเลย
เป็นคนดีจริงๆ นี่แหละแม่ของลูกที่ตามหา
ฮัลโหลแม่อยู่ไสนี่ คือนานมาหับแท้สิให้ย่างมีว่าจังไดไกลกะไกลอุ้ยแม่โอ้ยเฮ็ดงานกะเมื่อยแล้วสิย่างกลับจังไดไกลกะไกล
ให้ผมไปส่งไหมครับ
เอ้า นี่คุณยังไม่กลับอีกเหรอ ไม่เป็นไรหรอกฉันกลับเองได้
ให้ผมไปส่งเถอะครับ กลับคนเดียวมันอันตราย ผมเป็นห่วงครับ
อืม ก็ได้
รถผมจอดอยู่ทางนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
ค่ะ
ทำไมแม่ไม่เห็นบอกเลยว่าคู่หมั้นของเราคือคนนี้ ชมพู่ เธอชอบมิทีนไหม
อืม
เธอชอบเขาใช่ไหม และเขาก็ชอบเธอ
หนูไม่กล้าหรอกค่ะ เขาเป็นคู่หมั้นเจ๊
ไม่ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ เจ๊ไม่ได้ชอบเขา เขาไม่ใช่สเปคเจ๊
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วไม่ใช่หรอคะ
เจ๊จะจัดการเอง
ชมพู่ครับ
คุณมาทำไม เดี๋ยวแม่คุณก็มาด่าหรอก
ผมจะพาไปกินข้าวเที่ยงครับ
คุณเลิกยุ่งกับฉันเถอะ ฉันไม่เหมาะกับคุณ แม่คุณก็ไม่ชอบฉัน
ผมขอพาไปกินข้าวได้ไหม เดี๋ยวผมจะเลิกยุ่งกับคุณ
ก็ได้ แต่คุณต้องเลิกยุ่งกับฉันนะ
ครับ
นี่มันมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชมพู่ไปใส่นี่ก็บูจักมาเอาลูกหมูเขาขาดขาแล้วนี่เขาบอกให้ไปหานี่เร็วๆชมพู่ขาดขาแล้วนี่เร็วๆ
อยู่ไหนมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันขาดขาแล้วนี่สิฟ้าเอาไปนี่
โอ๊ยหนูนิวลูกเห็นมิทีนไหมลูกมันได้มาหานางชมพู่ไหม
เจ๊อีชมพู่อยู่ใส่นี่บอลมาเอาลูกมันดูขาเขาขาดอีกแล้วดิ
ชมพู่ออกไปกินข้าวกับมิทีนค่ะ
ไปคุณนายไปน้ำหามันหาเห็นแล้วเอาลูกให้มันพร้อมไปสิฟ้าไปนี่บ่ทันเวลานี่ขาดขาอยู่นี่
นี่ยายพรหลานแกแกจะมาให้ฉันทำไมกลับมาเอาหลานแกเดี๋ยวนี้เลยนะโอ๊ยหลานก็ไม่ใช่หลานฉัน
คุณแม่นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเขากินข้าวเสร็จก็คงจะกลับมาค่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะพากันกลับมาเนี่ยเสียเวลาจริงๆเลยแล้วฉันต้องมานั่งอุ้มลูกให้เนี่ยมองหน้าทำไมเนี่ย
หนูถามหน่อยได้ไหมคะ ทำไมถึงไม่ชอบชมพู่ล่ะคะ
ก็มันมีลูกติดและแม่มันเองก็ชอบเล่นไพ่
แต่ชมพู่เขาเป็นคนดีนะคะ ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงแม่ มิทีนออกจากทั้งหล่อทั้งรวย มีแต่ผู้หญิงจ้องจะมาจับ แต่ชมพู่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็จริงแหละมีแต่คนจ้องจะมาจับลูกชายฉันไปลูกไปเดี๋ยวพาไปดูนกเนาะลูกเนาะมันพากันไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมาเนี่ย
น้องชมพู่กินข้าวอร่อยไหมวันนี้
อร่อย
กลับมากันแล้วเหรอ
แม่แม่มาทำไมครับ
นั่งรอพวกแกนี่แหละมามาเอาไปลูกแกฉันปวดแขนหมดแล้วเนี่ยแม่จะกลับแล้วแกก็ตามกลับไปเซ็นเอกสารด้วยแล้วกัน
ครับแม่
ลูกเธอก็น่ารักดีนะดูแลให้ดีด้วยล่ะกลับก่อนนะลูกนะ
ฝ้าวกับฝ้าวคักหลายจนว่ากูได้เอาโทรศัพท์นำมาให้ใส่ละมันอยู่ใส่ละ
อีหยังแม่
เอานี่มึงลืมโทรศัพท์
เอานั่นไงนาดา
คุณนายสวัสดีค่ะ
ฉันเห็นตุ๊กตามันน่ารักดีฉันก็เลยซื้อมาฝากนาดา อะ
ขอบคุณค่ะ
เฮียพรแล้วนี่เธอจะพาหลานไปไหนเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาให้ชมพู่มันลืมโทรศัพท์
แล้ววันนี้ขาเธอไม่ขาดเหรอเฮียพร
ขากระเซ็ดจังไดค่าเลี้ยงหลานอยู่นี่
งั้นก็เอาหลานมาเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเอง จะไปไหนก็ไปมา
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณนายชมพู่ชมพู่เอาเงินมาให้แม่เร็วๆแม่สิว่าประเด็นไพ่เขาขาดขานี่เร็วๆ
แม่ครับ เจ็บตังไม้ซ้ายนะ
โอ้ยลูกเคยแม่แค่ใจดีเถอะลูกระดาย้ายไปกันเด้ออย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
ไปมิทีนไปส่งแม่กับนาดาที่บ้าน เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะให้มิทีนมารับไปกินข้าวด้วยกันนะ
ค่ะคุณนาย
โอ้โหทำไมผมงอกมันเยอะอย่างนี้คันจังเลย ทำอะไรก็ไม่หาย น้ำพริกน้ำพริกตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมร้านเปิดใหม่ถ้วยละห้าสิบบาทเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยพี่พร
โอ้ยงั้นเอาอย่างนี้มาถอนงอกให้พี่พี่ให้เส้นละบาทตัวนั้นแหละน้ำพริกตัวนั้นแหละคันคันเป็นยังไงบ้างได้กี่เส้นละ
สิบเส้นแล้วพี่พร
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเจ๊ไม่เห็น
โอ๊ยงอกไปไหนหมดวะเนี่ยเหลือแต่ผมดำ จะถึงห้าสิบเส้นไหมเนี่ยรู้แล้ว
ได้กี่เส้นแล้วน้ำพริก
เก้าสิบเก้าเส้นแล้วพี่พรงอกเยอะมาก
ฮะเก้าสิบเก้าเส้นโอ้ยไม่น่านะพี่คันถอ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 นเอาให้หมดเลยเร็ว
ทำอะไรกันน่ะ
เจ๊มา
อย่าบอกนะว่าอู้งานแล้วมาถอนหงอกกันอยู่นี่
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีหงอกก็เอาแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลไปใช้จะไปถอนให้มันเสียเวลาทำไม
ค่ะเจ๊ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่พรเมื่อกี้หนูถอนได้สองร้อยเส้นจ่ายเงินมาเลยสองร้อยบาท
ฮะสองร้อยเลยเหรอ
ถอนแล้วก็ทิ้งกันมั่วแบบนี้เดี๋ยวนะไหนบอกถอนงอกแล้วทำไมถึงมีแต่ผมดำ คิดเงินค่ะ
หกร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
อุ๊ยอันนั้นของขวัญปีใหม่เหรอคะ
ใช่จ้ะซื้อครบหนึ่งพันนะคะถึงจะได้
อดเลยไม่เป็นไรค่ะ
คิดตังครับแม่ค้าคนสวยครับ
อุ๊ยปากหวานจังเลยค่ะ
พูดความจริงครับไม่ได้พูดเล่นนะ
อุ๊ยปากหวานจังเลยทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
ลดให้ได้ไหมครับแม่ค้าคนสวยเกิดมาไม่เห็นใครสวยเหมือนคุณเลย
โอ๊ยลดให้เลยค่ะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ
ขอบคุณครับคนหรือนางฟ้าเนี่ยใจดีขนาดนี้
ปากหวานจังเลยตัวเองเนี่ยงั้นเอาของขวัญไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับคนสวยครับ
คิดเงินค่ะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
พี่คะหนูอยากได้ของขวัญเหมือนพี่ผู้ชายนะคะต้องทำยังไงคะ
ซื้อครบ หนึ่งพัน จ้ะของน้องแค่สามร้อยไม่ได้
อ๋อค่ะ